กลัวกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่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 กลัวแล้วพี่ กลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่
รู้สึกเหนื่อยจังเลย รู้สึกเหนื่อยไม่ได้หรอพี่ต้องนี่น้ำดื่มตาโทนี่ มันดีจริงเหรอพี่ต้องลอง อือหือของเขาดีจริง ต้องลอง โอ้โหสุดยอด อือหือ ดี
กลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวไม้คมแตกผมกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวหัวผมแตกผมกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวไม้คมแตกผมกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวหัวผมแตก
ครับพี่ผมแค่สายหลุดครับพี่ปากพี่ไม่ใช่อุดปากครับพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งด่าครับพี่แล้วก็นะผมก็พี่ผมไม่ได้กากครับพี่ผมก็อยากโดนตีนมาสลับไว้หมัดซ้ายหมัดขวารับสลับใช้แล้วก็คิ้วสองข้างรู้สึกอยากโดนสนับอยากโดนตีพี่สลับเขาก็หมัดซ้ายเอานวมเอาหมัดเอากระจับไหมถ้าผมโดนพี่ต่อยแล้วจะหักไหมพี่ก็รู้ว่าผมไม่เคยกินผักถ้าผมโดนหมัดหนักๆผมจะหลับไหม
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ